หน้าที่แล้วปรากฏว่า เดินไป ลืมดูเวลาดีนะเทปไม่จบเสียก่อน มาว่ากันถึงพระร่วง ลือนะ ร่วงลุ่งโรจน์ นี่เป็นอันว่า รายนะก็มาเกิดร่วงอีก ตอนต่อไปนี่กลัวจะเป็นเรื่องโกหก ท่านเล่าให้ฟังก็จะ ไปแต่เรื่องเป็นจริงไม่ได้หรอก วันหนึ่ง ว่าวคว้า ไอ้ว่าวขาดลอยไปติดอยู่ที่ยอดปราสาทเจ้าตองอู ที่เป็นขึ้นอยู่นั้นไปไกลจากศรีสัชนาลัยไปอยู่ที่พม่า แต่ความจริงไปเล่นแถวนั้นน่ะเล่นหัวมา เวลาที่จะเอาว่าวเขาเหยียบบาไปโอ้เอื้อมขึ้นไปไม่ จึงเหยียบศีรษะยาตองโอก็ขึ้นไปเอาว่าว เขาไปเมืองขึ้นเวลากลางคืนก็ย่องแอบเข้าไป เข้าไปหาลูกสาวพญาตองโอซะอีกเห็นไหมล่ะ เจ้าชู้ที่อย่างมันก็หมดเรื่องนี่นะเจ้าของเขาเองเขาโอเคจะว่ากันก็ไม่ถูก ของธรรมดาธรรมดา ยาตองโอจะในสาวไส้ใส่พานทองไว้ฉันกลับมาถึงเมืองเปลื้องเครื่องทองออกแล้ว จึงได้ลงสรงน้ำที่แก่งหลวงหน้าเมือง ถ้าไปที่ศรีสัชนาลัยหญิงแก่งหลวง สั่งพระ สั่งนะสั่ง พระสุ พระสุจกุมารลูกชายว่าถ้าพ่อไม่กลับ ก็ให้แพ้ให้เป็นพญาครองเมืองแทนพ่อเถิด ลงสรงน้ำแล้วก็อันตรธานหายไป ไม่ปรากฏในพุทธศักราช ไม่ปรากฏกายท่านบอกว่าเวลานั้นเป็นพุทธศักราชหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันแปดร้อยก็ได้หกร้อยปี เป็นอันว่า ตาย ตายกันแล้วกันจบกันสักทีสิ จะมาเล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยเป็นเที่ยวที่สามนะ พอเที่ยวที่สามก็เป็นเป็นพระร่วง เป็นพระร่วงแล้วก็เลยเป็นพระหล่น ที่เขาว่าสาวไส้เนี่ยมันแหมมัน ได้ละมั้ง สาวไส้ออกไปใส่พานทองนี่ใครก็จะ ไปโทษ แต่ว่าเป็นวิชาการสมัยนั้นคำว่าสาวไส้ในที่นี้ ก็อาจจะเป็น เป็นอะไร คำว่าคำว่าสาวไส้ในที่นี้มันก็อาจจะเป็นเป็นใครสักคนเนาะ อาจจะเป็นวิธีการวิธีการเล่นกลเขามีอยู่สมัยโบราณโบราณเขามีวิชาแปลกๆถ้าเป็นสาวไส้ก็ได้ นะ แล้วก็ต่อมา ตอนนี้จบกันสักทีนะ จบกันสักทีหนึ่ง อันนี้มันเกิดกี่ครั้งแล้วล่ะ เกิดเป็นมังรายเกิดเป็นสมณเณรอ๋อเกิดเป็นพระพระเจ้าพระเจ้าพรหมกฎพระโลกก็เกิดกันสี่เกิดแล้วสิ ในแค่ระยะสองพันปีนี่ไม่สี่เกิดแล้วนะ อ่าเอาเอาสิ นี่ท่านเล่าถึงการเกิดลูกๆที่รักเห็นไหม ถ้าตัณหามันยังไม่หมดไป ให้ความอยากยังอยู่ตัณหาคือความรัก ติดอยู่ในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย ความโลภอยากจะรวยเป็นใหญ่ ความบ้าอยากจะมีอำนาจเหนือคน ความหลังหลงตนคิดว่ามันจะไม่แก่ไม่ตาย นี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทั้งหมด จงอย่ามีความปรารถนาตามนั้น ลืมมันเสีย เรื่องขันธ์ห้า มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราโลกรัก ถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริงก็ดูตัวอย่างพระเจ้ามังราย พระเจ้ามังรายเวลานี้ไปเรียรายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เรียราชนะคงจะไปเรียราช อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนี่เราที่นี่เราดูกันแค่สมัยความเป็นไทย และนอกจากสมัยความเป็นไทยท่านจะไปเกิดที่ไหนแล้วก็ไม่ทราบ เอ้าท่านว่ายังไงท่านปู่ จะว่าอะไรกันอีกล่ะ ท่านบอกว่าครั้งที่ห้า ตายจากความเป็นพระร่วงแต่ความจริงตอนนั้นจะเล่าให้ฟังท่านปู่ท่านว่าอย่างนี้ ว่าโบราณเนี่ยเขามักจะพูดเลยความเป็นจริงไป แต่ความจริงไม่ได้สาวไส้ไม่ได้สาวพุง และก็ไม่ได้ไปจมน้ำตาย เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคนที่จะหายตัวได้ สองคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ สามคนเรียนรู้จบไตรเพท สี่คนที่มีอำนาจวาสนา ปราบเมืองเพียงสองเมืองเพราะเมืองอื่นๆรู้เรื่อง รวมอำนาจวาสนาบารมี และก็ห้า เวลาที่มาเกิดนี้ก็มีช้างพลายประกายแก้วคือช้างเผือกขาโพลนงานดำ เขี้ยวงูเป็นคู่กัน ช้างก็มาจากพรหม คนประเภทนี้จะฆ่ากันง่ายๆนั้นมันฆ่าไม่ได้ เป็นอันว่าด้วยอำนาจวาสนาบารมีของท่านมากถ้าท่านมาจากพรหม บุญญาธิการมีอยู่ ยังได้เจริญสมณธรรมทรงฌานสมาบัติ เมื่อกลับจากเมืองตองอูที่ว่าเหยียบบ่าเหยียบหัวพระเจ้าตองอูก็ไม่ทำอย่างนั้นคนที่เขามีมัญญาต เขาไม่มีประมาทกันขนาดนั้น เพราะนั้นว่าว่าวไปติดข้าวพญาตองอูก็รับอาสา ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บเอามาให้ไม่ใช่ไปเหยียบบ่าเหยียบหัวเขามันเกินพอดี ไอ้ยอดปราสาทเหยียบบ่าก็ไม่ถึงเหยียบหัวมันก็ไม่ถึงจะขึ้นไปยังไง ถ้าเอามือเอื้อมเหยียบหัวถึงยอดปราสาทก็แสดงว่าตัวต้องสูงเท่าเปรต นี่เป็นอันว่าท่านปู่ท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนโน้น ท่านเล่าแล้วท่านอธิบายว่าการเขียนประวัติศาสตร์นะมันจะเขียนกันเลยเถิดเลยทงไป เป็นอันว่าพระร่วงนี่มาจากพรหมแล้วก็พรหมมาเป็นช้างเป็นคนมีคนมีบารมีมาก ฉะนั้นเกิดมาชาติใดก็ขยายอาณาจักรอยู่ตลอดเวลา ทีนี้นี่เกิดสี่ครั้งท่านบอกว่าวาระที่ห้าว่ากันย่อๆดีกว่า วาระที่ห้าก็มาเกิดเป็นพ่อขุนศรีเมืองมาน พ่อขุนศรีเมืองมานนี่ ตามประวัติศาสตร์เขาก็ไม่มี พ่อขุนศรีเมืองมานนี่ก็เป็นเครือเดียวกับพ่อขุนศรีน้ำนำถม เป็นคนรุ่นรองกันนิดๆอยู่ติดๆกัน และก็เป็นคนดำริ ที่จะคิดครอบครองคือว่าจะแก้กู้อำนาจจากไทยของของขอมมาเป็นไทย เกิดที่ไรนะเกิดที่ไรยุ่งทุกที เพราะนั้นไทยหลังจากขุน พระร่วงรุ่งโรจน์และพระร่วงพระลือสองพี่น้องนี่ตายแล้ว บรรดาลูกๆก็ไม่สามารถจะครองอำนาจความเป็นไทยเป็นเอกราช ปล่อยให้ชาติขอมขอมเวลานี้มันก็สิ้นชาติไปแล้วขอมนี่ไม่ใช่เขมรเขมรที่จริงๆนี่มันมาจากอินเดียนะมันจะกึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย มันไม่เคยเป็นเป็นตัวของมันเองเลย มันเป็นทาสคนโน้นทาสกันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นกับยวนเดี๋ยวก็ขึ้นกับไทย ดีไม่ดีมันขึ้นทั้งยวนทั้งไทย ตั้งแต่ทรงตัวเป็นชาติเป็นสารภาพมานี่เขมรไม่มีไม่มีสภาพ ไม่มีสภาพของตัวเองเลยขอมนั่นก็คือไม่ใช่เขมรเดี๋ยวนี้ชาติสลายไปแล้ว น่ากลัวจะมาปนกับไทยเขาก็ไม่รู้ มันป้วนเปี้ยนกันไปเป็นอันว่า ลูกไม่สามารถจะรักษาความเอกราชไว้ได้ขอมก็ยึดอำนาจไว้ตามเดิม มาตอนหลังนี่ไปนั่งอยู่โน่น ไปนอนอยู่บนพรหม หกเจ็ดร้อยปี หกเจ็ดร้อยปีของของของมนุษย์ทนไม่ไหว นั่งมองมองมองดูคนไทยบอกเออ คนไทยนี่เราเหนื่อยเพื่อไทยมามาก แต่วางมือไม่ได้วางมือที่ไรยุ่งทุกทีนี่ไม่ได้การ ต้องรีบจะระดนลงมาสักทีแต่ความจริงไม่ได้รีบมันนั่งเพลิน นั่งสมาธิหลับตาปีสบาย คนที่เตือนก็คือใครพระกาพรหม พระกาพรหมก็ย่องย่องเข้าไปบอกนี่พ่อเทวดาพ่อพรหม พ่อพรหมร่วงพ่อพรหมหล่น จะมานั่งแงแก่แหลแต่อยู่ทำไม แกลืมตาบ้างที่ว่าคนไทยที่แกสร้างสรรค์ไว้นะ แกช่วยสร้างความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาว่าเวลานี้เอาอีกแล้วเหลวแหลกอีกแล้ว ลงไปตามหน้าที่ในฐานะที่ปรารถนาพระโพธิญาณ พระโพธิญาณนี่ต้องต่อสู้กับความความทุกข์ให้ความสุขกับคนอื่น จะมานั่งทำหน้าแช่มชื่นอย่างแบบนี้นะมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่วิสัยของพระโพธิญาณ แม่ องค์นี้ก็เป็นพรหมช่างเตือนจริงๆ ถามว่าเป็นยังไงบอกดูที่ ไทยเป็นทาสขอมันใช้อำนาจเป็นธรรม มีความร้ายกาจหยาบหยาบคายมาก เออเออแต่พรหมองค์นั้นก็ถามพรหมร่วงนะ พรหมร่วงแล้วพรหมหล่นก็ถาม ว่าจะให้ฉันไปคนเดียวให้ใครไปบ้างบอกจะส่งคนไปอีกไม่เป็นไร ก็นี้จะต้องขยายอาณาจักรไทยให้ถึงสิงคโปร์ ปลายสุดแหลมไปเลยเอาแค่ถนัด แต่ว่าจะส่งไปหลายคนหน่อย ทางด้านเหนือจะส่งคนไปอีกไปสกัดด้านเหนือเข้าไว้ จะให้เขาสร้างความสามัคคี แต่ในตอนต้นนี้ท่านต้องไปเริ่มต้นไว้ก่อน ได้ถามว่าถ้าเริ่มกับอีตอนนี้แล้วก็มันจะพังอีกไหมล่ะ ถ้ามันจะพังอีกก็ไม่ต้องไปเริ่มกันแล้วเลิก เริ่มทีไรพังทุกทีเริ่มทีไรพังทุกทีไปเริ่มมันทำไมปล่อยมันอย่าอย่าเป็นขี้คงขี้ข้าเขามันไม่รักชาติก็ช่างมัน แต่บอกไม่เป็นไร ถ้าเริ่มตอนนี้แล้วก็ ไทยเป็นไทยตลอดไป จะมีบ้างขโยกขยเยกขโยกขยเยกไอ้ถึงขนาดพังเป็นท่ายเขาทั้งชาติอย่างนี้มันจะไม่มี ก็จะมีบ้างตามกฎของกรรมของสัตว์ที่มาเกิดแม่พ่อหมอดูนี่ก็เก่งไม่ใช่เล่นเนี่ยท่านปู่ท่านบอกให้ฟังนะ นี่อย่านึกว่าหลวงพ่อรู้เองนะท่านปู่ท่านบอกให้ฟัง บอกเอาถ้าอย่างนั้นเอาก็เหาะลิ้ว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 แล้วเข้าท้องแม่พับก็ให้ ออกมาแล้วจะท้องแม่ก็เริ่มเข้าท้องแม่อาละวาด แสดงความอาละวาด แม่แพ้ท้องทำยังไง อยากจะกินเลือดขอม มาแล้ว ถ้าไม่ได้เลือดขอมมากินจะตาย พ่อก็ขโยกขยเยกขโยกขยเยกไปไอ้เจอขอมเซ่อเซ่อซาเตะพับฟันคอปุ๊บตาย ลองเอาเลือดไปหน่อยดื่มมันทั้งเลือดสดสด แม่ดื่มเลือดสดๆหน้าตาสดชื่นแจ่มใสยิ้มแย้มผิวพรรณผ่องใสผิดปกติสวยขึ้นกว่าเดิม พ่อมองดูแม่เดินถามว่าแม่นี่ ถ้าฉันรู้ว่าเธอกินเลือดของแล้วมันสวยว่าเก่าสวยขึ้นนี่ฉันหาเลือดให้กินนานแล้ว ท่านแม่บอกว่าเวลาอื่นให้กินฉันไม่กินฉันเกลียดเลือดเจ้าค่ะ แต่อีตอนแพ้ท้องไอ้ลูกคนนี้ทำไมไม่อยากกินเลือดของก็ไม่รู้ เป็นอันว่าแสดงสัญลักษณ์ หลังจากกินเลือดของไปแล้วคนท้องแทนที่จะกลายเป็นคนอ่อนแอ กลับเป็นคนที่เริ่มมีความแข็งแข็งแรงมีอาการเปลี่ยนจริยานิ่มนวลชดช้อย ชดช้อยนิ่มนวลเป็นจริยาปกติ แต่ตอนหลังนี่ชดช้อยกว่าเก่าพูดหวานหวานเครือ พูดดีปลุกสร้างความสามัคคีมีความแข็งแรงเหมือนผู้ชาย ฝึกวิชาการรบมันแน่แสดงตั้งแต่อยู่ในท้องเลย เริ่มอาละวาดตั้งแต่อยู่ในท้องพอออกจากท้องแม่มารูปร่างหน้าตาสะสวยผิวพรรณงาม แต่รู้สึกว่ามีจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดต้องคิด ท่านบอกว่ามีไฝที่หัวคิ้วขวา ไฟตัวนี้เป็นไฟสีแดง พ่อแปลกใจ เอามาดูให้โหนมาดู โหนบอกว่าได้เรื่องแล้ว โหนก็แน่ว่าจับยามสี่ตา เขาจับยามสามตาสามตามันเดินไม่ถนัดจับมันสี่ตา ดูไปดูมาบอกว่าเด็กคนนี้มีบุญญาธิการมาก สามารถจะสร้างสรรค์ปูพื้นฐานรวมไทยได้ตลอด ถึงแหลมมาลายูโนน โอ้โห ปูพื้นฐานมายักเอาเองฮะ แล้วต่อมาเวลาที่จะขนานนาม ท่านพ่อก็นิมนต์พระมามีท่านผู้เฒ่าอยู่สองท่านอ้วนท่านหนึ่งผอมท่านหนึ่งดำดำทั้งคู่ แต่คำว่าดำก็ไม่ใช่ดำผีผิวคล้ำไปหน่อยเพราะเป็นนักธุดงค์ มาถึงเวลาสวดมนต์สวดเสร็จ พระอีกเจ็ดองค์เขาสวดเสร็จหยุดพระอีกสองสององค์หยุดแต่หลับตาปี ก็ลืมตาก็มาก็บอกว่าเด็กคนนี้มาจากพรหม หวังจะมากู้ชาติไทยจะมีสายชาติร่วมใจกันก็คือ มีคนต่อไปชื่อคุณศรีน้าวนำถม จะเป็นคนปูพื้นฐานของไทยให้เป็นไทยตลอดกาลตลอดสมัยไทยจะไม่สลายตัวไป เพราะเด็กคนนี้สร้างไทยเป็นไทยเป็นเอกราชมานานแล้วเมื่อไทยถึงความย่อยยับก็มาเกิดเพื่อสร้างความเป็นไทยให้เป็นปึกแผ่น เมื่อตอนนี้เองนั่นแหละพอหลวงตาสององค์พยากรณ์เป็นคนที่เขามีความเคารพนับถือกันมาก เอาละสิของขวัญของกำนันเงินทองมากันหลั่งไหลโอ้เยอะแยะ ร่ำรวย ท่านแม่ท่านพ่อก็สร้างเป็นธนาคารขึ้นมา เป็นของส่วนกลางสร้างสรรพาวุธ ทำเป็นทุนในการฝึกทำเป็นทุนในการรักษาระเบียบทำเป็นทุนในการศึกษาวางแผนพ่อเริ่มงานก่อน พ่อเริ่มงานก่อนรวมคน รวมคนว่าไทยต้องเป็นไทยขอมมันก็คนไทยก็คนในเมื่อคนต่อคนมันจะสู้กันมันจะแปลกอะไรถ้ามันวิเศษจริง มันก็อยู่ ถ้ามันไม่วิเศษจริงมันก็ตายเราไทยกับขอมมันต้องตายกันข้างหนึ่งนี่พ่อก็นักเลงเหมือนกัน ไม่เจอลูกนักเลงพ่อนักเลงมันก็สนุกกันใหญ่ เป็นอันว่าพอโตขึ้นมาก็เป็นคู่หูกับคุณน้าวนำถม ถ้าคุณน้านำถมนี่เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมาก รู้สึกว่าเป็นคนเอาจริงเอาจังแต่ว่าจริยาของท่านสวย จริยาดีมาก ถ้าเป็นคนอ่อนช้อยแบ่งงานกัน ให้คุณน้อมนำถมเป็นคนอ่อนน้อมต่อขอม แต่พ่อศรีเมืองมานี่เป็นคนพูดดียิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าขอมพูดไม่ชอบใจก็บอกว่านี่ไทยนะ ไทยก็คนนะขอมก็คนนะ ถ้าจะเอาอะไรกันก็เอากันแต่เพียงดีๆ แต่ใช้อำนาจแบบนี้มันต้องใช้ดาบกันก่อน ถ้าแกไม่ยังไม่อยากเจ็บตัวยังไม่อยากตายแล้วกลับไปแล้วกลับมาพูดใหม่ อย่าเอาจากคนที่เขากลัวแกโน่นไปคุยกับท่านนาวนำถมโน่น คนนั้นน่ะเขาก้มหัวให้แกได้ทุกอย่าง ฉันมาเกิดนี่ฉันไม่ได้มาเกิดแต่ตัวนะฉันเอามือเอาเท้ามาด้วยนะ แกจะนึกว่าแกเป็นนายฉัน ที่ฉันให้แกทำตามชอบใจอย่างนี้ฉันถือว่าเป็นไปตามประเพณีที่มันเป็นมาก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นขอมมันก็คนไทยมันก็คน ถ้าคอไทยฟันขอมฟันไทยคอขาดได้ไทยก็ฟันคอขอมคอขาดได้ ตอนนี้ถอนขอมชักถอยโกรธ ต่อมาก็มีลูกมีหลานเจ้าของเห็นท่าไม่ได้การ เอาลูกหลานไปเป็นลูกเขย เห็นท่าจะต้องแข็งเมือง เป็นอันว่าสมัยนั้นก็ฝึกปรือบรรดาประชาชนทั้งหลายให้รู้จักในการรบ รู้จักรักรู้จักรบรักหมายถึงความสามัคคีในชาติ ขึ้นชื่อด้วยไทยด้วยกันอย่าโกงกันอย่าข่มเหงกันอย่าทำลายกัน ลิ้นกับฟันย่อมมีการกระทบกันได้ชั้นใดคนไทยแล้วถึงแม้ว่าจะโกรธกันบ้างก็ควรจะให้อภัยกัน ทั้งผู้หญิงผู้ชายควรจะฝึกอาวุธ แล้วว่าหาแหล่งที่ก็มีทองที่ไหนทรัพยากรมีที่ไหนไปหาที่นั่น แล้วก็สอนวิธีทำทอง นอกจากทองที่ขุดมาได้ก็ยังสร้างทองได้ด้วยตนเอง ก็มีความร่ำรวยขอมันเห็นรวยใครมันก็อยากจะได้ ขอให้ไทยส่งสวยมากกว่านั้น จึงได้เข้าไปสัมพันธ์ถามว่าจะเอามากกว่านั้นหรือว่าจะไม่เอาเลย ไอ้ที่ให้อยู่แล้วนี่ก็เป็นการเบียดเบียนกันมากเกินไปแล้ว ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็จะไม่ให้เลย ขอมทำตาปริบปริบปริบเจอคนบ้าเขา ขอมก็เลยบอกว่าถ้าให้ไม่ได้ก็ขอเท่าเดิมบอกขอเท่าเดิมจะให้แต่ว่าจะให้ไปนานตลอดหรือไม่ตลอดไม่แน่ อาจารย์ได้บอกอีตาเมืองมานี่รู้สึกว่าแกจะบองบอง บอกได้ว่าอย่าใช้อำนาจให้มันมากเกินไปนะ เราเป็นคนเหมือนกันการให้สวยนี้ก็รู้สึกว่าเป็นการเอาเปรียบกันเกินไป ผืนแผ่นดินผืนนี้ขอไม่ได้สร้างไว้นะ โลกนี่ขอไม่ได้เป็นเจ้าโลกไม่ได้เอาดินมาถมให้เป็นโลก อย่าใช้อำนาจให้มันเกินไปที่ยอมอ่อนน้อมให้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณี ถ้าไม่รักประเพณีที่อย่างเดียวขอมจะไม่มีที่อยู่ ความจริงเวลานั้นเราพร้อมรบ เราพร้อมรบแต่เรายังไม่รบ แต่ว่าเพราะพวกเราอายุมากไปแล้วให้ลูกให้หลานรบ สั่งสอนลูกหลานคือพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางเท้า ให้รับประเพณีนี้ไว้ต่อมาปรากฏว่าเมื่ออายุสามสิบปีเศษใกล้สี่สิบปี ภรรยาคือแม่สีตาย สีอะไรก็ไม่รู้นะ สียาวไหม อ๋อ ท่านปู่บอกแม่สีตายแม่สีไหนล่ะ พันวดีศรีโสภาค พันวดีศรีโสภาคเธอตาย มีเมียกี่คน อ๋อมีเมียมีเมียหลวงคนเดียวนะ แต่มีเมียราช กี่คนอ่ะสามสิบพอแล้วมันเหนื่อยตายหา เฮ้ยหลวงปู่ ทำไมมีมากงั้นล่ะ บอกเขาสมัครใจนะโทจัดเรียงคิวว่ายังไงละวันคนอธิธามันก็แย่หน่อย เป็นนะว่าต้องจัดหลีกกันดีหน่อยมันตีกันตายอ๋อท่านได้มีลูกมากลูกมากหลานมากนะ เป็นอันว่าแม่พันวดีศรีโสภาคพัญญาใหญ่ตาย ก็บวช บวชหน้าไฟให้เมียก็เลยไม่สึกเลย เพราะปรากฏว่าเลยยี่สิบเก้าคนนี้สู้ไม่ไหว ตอนนั้นก็จำใจจำกลืนยังไม่มันไม่ไหวแล้วแต่มันเจ้าชู้นี่เนาะ ไม่รู้ตัวที่หลังที่ตัวไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องพัก บวชตอนบวชนี้ก็มอบหน้าที่ให้เป็นพ่อคุณน้านำถมนำทีมฝ่ายฆราวาส ฝ่ายพระก็ตั้งมหาวิทยาลัยการรบ การปกครองการเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ทุกอย่างการคลัง เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาในวัดทั้งหมด ขอให้วัดต่างๆ ข้าราชการนักรบเก่าๆ ฝึกสอนวิชาการรบให้แก่เด็กวัด สอนวิชาการปกครองสอนวิชาการเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์การคลัง สอนให้เด็กรู้จักความสามัคคีรักในธรรมประพฤติในธรรม ท่านว่าไงอีก แล้วก็ว่าต่อไปหลังจากนั้น <coughs> ท่านพระเมืองมานก็ออกธุดงค์ เอาธุดงค์ตั้งแต่เหนือยันนครศรีธรรมราช เพราะว่าทราบอยู่ว่าคนไทยอยู่เกลื่อนกลาดตลอดไปหมด เวลาธุดงค์ไปปักธุดงค์ก็เป็นคนเก่ง มีคาถาอาคมเก่งใครอยากจะค้าก็ค้าใครอยากจะขายก็ขายใครอยากจะรวยอยากจะได้เมตตามหานิยม ใครอยากจะได้หนังเหนียวคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเพื่อเป็นการล่อใจคน คนไทยชอบ มาทำบุญใส่บาตรกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆในเวลาเดียวกันก็ปลุกให้รู้จักว่าเราเป็นไทยนะ เราเป็นไทยต้องรักความเป็นไทยต่อไปไทยต้องเป็นเอกราชไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอม ให้ทุกคนพยายามกลมเกลียวมีความสามัคคีกัน ฝึกปรือการรบเอาไว้ แล้วก็ฝึกปรือการสร้างสรรค์ประเทศให้มันมีเรียกว่า ให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจ ทำมาหากินได้เก็บหอมรอมริบเอาทรัพย์เอาไว้ถ้าสงครามมันเกิดจะต้องจับจ่ายใช้สอยมาก จะไม่ลำบากในการบริโภคอุปโภคบริโภค นี่พระธุดงค์สมัยนั้นนี่น่ากลัวจะไม่ใช่พระ อย่างนี้เขาบอกเดินดงแล้วไม่ใช่ธุดงค์ พอไปถึงชุมพรก็ได้เจ๊กผอมคนหนึ่งเป็นกำลังใหญ่ จนกระทั่งเดินไปถึงนครศรีธรรมราช นั้นเดินเรื่อยไปจนทั้งถึงสิงคโปร์ ธุดงค์กันเป็นแรมปีไม่ใช่ธุดงค์แรมเดือนเขาเรียกว่าเดินดง เป็นอันว่ากลับย้อนถอยหลังกลับเข้ามาอีกทีก็ปรากฏว่าคนไทยดีขึ้นมาก นี่ แล้วต่อมางานจากคราวนั้นหลังจากนั้นมาก็ส่งหน้าที่ให้พ่อขุนบางกลางเท้ากับพ่อขุนผาเมือง เมื่อกลับมาแล้วก็บอกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมือได้ เป็นอันว่าเรื่องราวของนาวนำถม คือว่าพ่อขุนมังราย กลับมาเกิดเป็นคนในวาระที่ห้า ในคราวนี้เมื่อเสร็จจากกิจในการสร้างสรรค์ความสามัคคีจากความเป็นไทย ในระยะเดียวกันก็ไปอยู่ที่วัดต้นจันทร์ เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ไปไหนตายแล้วก็กลับไปอยู่ที่พรหมโลก นี่เป็นอนุว่าหมดวาระกันสักทีเกิดเกิดแต่ตายแบบนี้มันไม่เป็นเรื่องโลกรัก มองดูเวลามันจะเลยอีกแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาก่อน เมื่อฟังกันวันหน้าต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานทุกคนสวัสดี